สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนครับท่านสถานการณ์วันนี้ก็มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมทั้งเรื่องของสถานการณ์ชายแดนครับท่านก็ยังคงไปที่ฮิตฮอตอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะเนี่ยสำหรับหลายๆประเด็นครับท่านแล้วก็เรื่องของโอ้ยในกรุงนะครับท่านผู้ชมยันบ้างทุ่งแดนไกลกันเลยทีเดียวครับท่านก็ได้มีการเปิดตัวต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมของว่าที่ผู้จะสมัครเป็นสสครับท่านพลาดไปไม่ได้นะเนี่ยหนึ่งในนั้นก็มีพรรคประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมหลังจากเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยมีอย่างไรบ้างจ๊ะเฮ้ยทั้งอดีตผู้สมัครนะครับท่านผู้ชมตรงนั้นตรงนี้เป็นข้าราชการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่จะจากไปอย่างเงียบๆหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจหลังจากสกลทีครับท่านสกลทีได้พานะเนี่ยผู้ที่จะเสนอตัวนะครับท่านผู้ชมในการที่จะลงสมัครสสครับท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตามแคมเปญของเขานะเนี่ยของประชาธิปัตย์เฮ้ยเป็นสสเนี่ยคุณก็เป็นได้นะเอ๊ะเป็นได้นะนี่ผมก็ดูแล้วเฮ้ยมันเหมือนกับเป็นประโยคบอกปลอบใจหรือเปล่าวะไม่เคยมีนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเนี่ยมึงชนะแล้วนะไม่มีว่ะยังไงวะไม่เป็นไรนะเราแค่แพ้อะไรประมาณนี้ก็เป็นที่ติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าหลังจากเจอนายหัวชวนของผมนะเนี่ยออกมาจะเป็นคนรุ่นใหม่เหมือนเดิมหรือว่าจะกลับเป็นคนรุ่นเก่านะก็สุดแท้แต่นะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านโอ้ยอาจารย์นันทนานันทวโรภาสมาแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากผมก็เข้าใจเรื่องนี้มาชั่วนาตาปีว่าเนี่ยสวที่มีปัญหากันนั่นเนี่ยเป็นคนพ่อค้าขายหมูนะครับท่านผู้ชมที่ไหนได้เว้ยเฮ้ยเป็นผู้หญิงนะครับท่านผู้ชมชื่อพยางค์เดียวครับท่านเฮ้ยเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะเนี่ยหลังศาลครับท่านพิพากษายกฟ้องนันทนานันทวโรภาสครับท่านชี้คนขายหมูที่เป็นสวนะเนี่ยแล้วก็เนี่ยฉันเป็นสวแล้วก็ไปแพ้คนขายหมูอะไรประมาณนี้ครับท่านที่เป็นประธานกรรมาธิการอะไรสักอย่างเนี่ย ชี้ศาลชี้คนขายหมูเนี่ยเป็นข้อเท็จจริงไม่มีการหมิ่นประมาทหลังจากเนี่ยเขาไปฟ้องนะครับท่านผู้ชมไม่เป็นการด้อยค่าแต่อย่างใดครับท่านโอ้ยก็เป็นที่ฮิตฮอตนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็โดนเทกระจาดครับท่านสำหรับเนี่ยสวที่ขายหมูเนี่ยเป็นผู้หญิงเป็นแม่ค้าแต่สื่อลงว่าเป็นพ่อค้านะครับท่านผู้ชมเราก็นึกว่าเป็นผู้ชายเว้ยให้เป็นผู้หญิงศาลแขวงดุสิตมาแล้วนะเนี่ยพิพากษายกฟ้องสวนันทนานันทวโรภาสเนี่ยชี้คนขายหมูที่มีปัญหาคาราคาซังเนี่ยคนขายหมูเป็นข้อเท็จจริงวิจารณ์กระบวนการคัดสรรกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองไม่ปรากฏเจตนาไม่สุจริตอื่นถือว่าไม่ได้ดูหมิ่นนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นทั้งรองศาสตราจารย์ทั้งด็อกเตอร์เป็นอย่างไรต่อจ้าแพ้นะครับท่านผู้ชมแพ้เนี่ย โอ้ย โอ้ยปวดหัวเหมือนกันว่าถ้าเกิดเป็นผมนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่ติดตามอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านลั่นจะฟ้องกลับยังไงก็สุดแท้แต่ที่แน่ๆมาแล้วเว้ยเฮ้ยเพื่อไทยจะเป็นอย่างไรต่อจ้าหลังจากไหมสิริกัญญานะครับท่านผู้ชมเฮ้ยมีไหมไม่มีเทานะครับท่านผู้ชมมีเราไม่มีลุงหรือไม่ก็น่าจะใช่นะครับท่านไอ้อนุทินทำงานได้ดีสุดยอดนะเนี่ยน้ำเงินปนส้มนะครับท่านผู้ชมตอนนี้โอละวนโอละเวงไปหมดหันไปทางซ้ายครับท่านรังสิมันต์โรมหันไปทางขวาไอ้รัชนกนะครับท่านผู้ชมมองไปข้างหน้าเท้งครับท่านหันไปข้างหลังไหมสิริกัญญาดึงไว้นะครับท่านผู้ชมให้เพื่อไทยเป็นอย่างไรบ้างนั้นเนี่ยสบายดีหรือเปล่าจะซักฟอกอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือเปล่าเนี่ยรัฐบาลอนุทินรอให้แก้รัฐธรรมนูญเสร็จก่อนนะครับท่านผู้ชมค่อยซักฟอกก็ได้นะเนี่ยแล้วก็ยังไงต่อจ้ารู้สึกว่าหลานอภิสิทธิ์ว่าไอติมผลิตนะครับท่านผู้ชมออกมาเพื่อค่อยอภิปรายไม่ไว้วางใจแน่ถ้าเกิดอนุทินไม่ ยุบสภาวันที่31มีนาเมื่อมกรานะครับท่านผู้ชมแสดงว่ามันต้องรอให้ถึงก่อนหรือเปล่าวะเป็นอย่างไรบ้างเพื่อไทยส่งประกวดนะเนี่ยชนินยันเพื่อไทยเปิดซักฟอกอนุทินนายกแน่นอนไม่ไว้วางใจรัฐบาลชุดนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลนะครับท่านผู้ชม ชนินรุ่งธนเกียรติพอชนินรุ่งธนเกียรตินี่คุ้นหน่อยนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ล่ะเมื่อกี้กูงงอยู่ใครวะเนี่ยรองเลขาธิการเพื่อไทยโพสต์ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมยันพรรคเพื่อไทยเปิดซักฟอกอนุทินแน่นอนครับท่านไม่ไว้วางใจรัฐบาลชุดนี้นะเนี่ยแหมไม่ไว้วางใจได้อย่างไรไหมสิริกัญญาเขายังวางใจได้อยู่แต่ไม่มีในนี้บริหารประเทศล้มเหลวชี้สส1ใน5เสียงมีเพียงพอแล้วนะครับท่านผู้ชมประเด็นไหนอยู่ระหว่างพิจารณารวบรวมข้อมูลก็สุดแท้แต่ไหมล่ะจ๊ะไหมออกรายการสรยุทธ์นะครับท่านผู้ชมอนุทินทำงานดีนะเนี่ยเราชื่นชมไม่รู้มีตรงนี้หรือเปล่าวะเฮ้ยแต่ว่าทักษิณนะเนี่ยที่ไปพัวพันตรงนั้นไปพัวพันตรงนี้ทำไมไม่ส่งหลักฐานมาให้เราทำไมเงียบนิ่งแบบนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็นั่งดู มึงเป็นใครว่าต้องไปส่งหลักฐานให้เขาอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่โอ้ยติดตามอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวแต่ที่แน่ๆเขาคนนี้กลับมาแล้วครับท่านหลังจากซวยเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมชั่วนาตาปีลงสมัครเป็นเนี่ยผู้ว่าราชการกทมเสือกจับได้เบอร์3นะครับท่านผู้ชมจับได้เบอร์3ก็ต้องชูแบบนี้หรือเปล่าจ๊ะไม่ได้ชูแบบนี้เดี๋ยวไปเข้ากับม็อบนะครับท่านผู้ชมก็ต้องชูแบบนี้แบบไหนวะเนี่ยแบบนี้แบบไม่รู้ว่าเรียกแบบไหนเหมือนกันเขาคนนั้นคือสกลทีนะครับท่านผู้ชมเอ้าสกลที2ทีนำทีมคนรุ่นใหม่มาแล้วข่าวสดส่งเข้าประกวดสกลทีหลังจากเคยเป็นผู้ว่าเพราะสมัครนะครับท่านผู้ชมแต่ก็ไม่ได้ก็เลยได้แค่ผู้สมัครเท่านั้นสกลที2ทีน่ะสกลทีพัทยกุลนำทีมคนรุ่นใหม่พบอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแล้วก็ชวนหลีกภัยนั่นเนี่ยทำไมไม่หลีกกูไอ้ไม่ใช่พบอภิสิทธิ์และก็ชวนนะเนี่ยเสนอตัวลงสมัครสสกทมปาร์ตี้ลิสต์ตอบสนองนโยบายแคมเปญเสนอตัวลงสมัครเนี่ยสสกรุงเทพตอบรับกับแคมเปญสสที่ดีคุณเองก็เป็นได้นะสสที่ดี คุณเองก็เป็นได้นะสสที่ดีมันจะปลุกใจแล้วเว้ยคุณเองก็เป็นได้เฮ้ยกำลังจะขึ้นแล้วเป็นอย่างไรต่อคุณเองก็เป็นได้นะไอ้ได้นะนี่มันสมควรที่จะเป็นคำปลอบโยนหรือเปล่าวะเฮ้ยปลอบใจไม่เป็นไรนะเนี่ยมึงแพ้นะรอบนี้รอบหน้าเอาใหม่หรือเปล่าวะเนี่ยเอ้าแคมเปญใหม่สสที่ดีคุณเองก็เป็นได้นะเชื่อเป็นการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่และก็จะจากไปอย่างเงียบเงียบไม่ใช่เชื่อเป็นการเปิดกว้างอย่างแท้จริงค้นหาคนอุดมการณ์เดียวกันนี้โอ้ยก็แม่แพ้ตั้งแต่ไม่ตอกหมุดนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เป็นที่ถามไถ่นะเนี่ย เฮ้ยไปนำพาคนรุ่นใหม่แล้วเว้ยคนรุ่นใหม่มาเป็นแผงแล้วสมมติยังไงต่อจ้าเข้าไปพบเจอนายหัวผมนะเนี่ยนายหัวชวนหลีกภัยแล้วก็อภิสิทธิ์ครับท่านเวชชาชีวะนะเนี่ยออกมาจะเป็นอย่างไรบ้างไม่รู้ว่าชวนหลีกภัยของผมจะเป็นคนรุ่นใหม่หรือว่าไอออกมานี้จะเป็นคนรุ่นเก่าแทนนะครับท่านผู้ชมหลายภาคส่วนมองมาแบบนี้ผมก็บอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งแบบนั้นได้ไหมเพราะอะไรจ๊ะเนี่ยเพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะเนี่ยเจออีกคนนึงไม่รู้ใครเหมือนกันวีระพงษ์เลือดใหม่ยุคอภิสิทธิ์นี่ประชาธิปัตย์เป็นนกฟีนิกซ์ตายแล้วฟื้นนะครับท่านผู้ชม ตายแรกไม่เป็นไรตายใหม่ไม่ค่อยดีนะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นผมตายพอดีทีเดียวหนเดียวครับท่านพรรคประชาธิปัตย์ยุคที่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะกลับมาเป็นหัวหน้าโอ้ย เขาก็มีการตั้งคำถามนะครับท่านผู้ชมแล้วทีนี้เพื่อไทยมันจะเป็นอย่างไรต่อวะเนี่ยหลังจากที่ชื่ออะไรแล้ววะ จุลพันธ์ ใช่ไหมวะ น่าจะใช่นะครับท่านผู้ชม มาเป็นหัวหน้าพรรคแล้วเป็นอย่างไรจ้ะเนี่ยมันจะไม่ค่อยเปี้ยงป้างนะครับท่านผู้ชมเพราะคู่ต่อสู้คือจาตุรนต์ฉายแสงนะครับท่านผู้ชมแสงสาดส่องมาครับท่านเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะโอ้ยแม่ก็ได้ไป300กว่ากับเท่าไหร่เสียงก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่คู่ต่อกรคือจาตุรนต์ฉายแสงนะครับท่านผู้ชมก็เลยขาดไปแค่นิดเดียวเขาบอกมาแบบนี้ขาดตรงไหนวะเนี่ยเขาบอกขาดเสน่ห์นะครับท่านผู้ชมจะหาได้ดีหรือไม่ก็สุดแท้แต่นะครับท่านผู้ชมเนี่ย ไปลงพื้นที่น้ำท่วมอะไรก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมหนักหนาสาหัสกันเลยทีเดียวครับท่านช่วงนี้นะเนี่ยโดยตอนนี้เว้ยมีการออกมานะครับท่านผู้ชมไหมสิริกัญญาครับท่านหลังจากมีเราเทาไม่มีนะครับท่านผู้ชมมีเราเทาได้แถมไม่ใช่มีเราไม่มีเทา แล้วก็ซัดนะครับท่านผู้ชมเฮ้ย ไม่ต้องจำอะไรมากจำนิดเดียวจำอะไรวะอนุทินดีสุดยอดเยี่ยมไปประชุมต่างประเทศสุดยอดมากไหมชอบนะครับท่านผู้ชมหลายคนถามเนี่ยคนชมละมีไหมมีไหนวะเนี่ยมีไหมนะครับท่านผู้ชมไหมสิริกัญญานี่เลยครับท่าน ก็สาดไปก่อนนะครับท่านผู้ชมกูนึกอะไรไม่ออกตอนนี้เดี๋ยวค่อยไปหาหลักฐานทีหลังนะครับท่านผู้ชมเนี่ยโยงทักษิณนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยทักษิณแบบนั้นทักษิณแบบนี้อะไรประมาณนี้ครับท่านก็สุดแท้แต่นะเนี่ยแล้วก็มีคนออกมาแฉกันเยอะนะครับท่านผู้ชมแต่ผมดูแล้วมันเป็นประเภทเหมือนกับว่าชักปืนช้าแก้ผ้าไวหรือเปล่าวะเนี่ยออกมากันทีละคนสองคนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวรออีกหนึ่งอาทิตย์ รออีกหนึ่งอาทิตย์ได้อะไรจ๊ะเดี๋ยวจะมีหลักฐานนะครับท่านผู้ชมออกมาอย่างใหญ่ยิ่งแล้วก็ทีนี้ก็ออกมาอีกแล้วอาทิตย์หน้าอีกแล้ว2อาทิตย์อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมย้อนกลับไปดูคดีที่ พวกนี้เคยแฉแต่ก่อนยังไม่เห็นเลยว่ะ ติดตามเขาไว้ติดตามสัปดาห์หน้ามีช็อตเด็ดมีช็อตดีนะครับท่านผู้ชมมาถึงบัดนี้คดีเก่าไว้ก่อนมึงอย่าไปพูดถึงเอ้าทำไมวะพูดถึงแล้วเดี๋ยวคนก็จำสิว่าเฮ้ยมึงก็เงียบๆก่อนอะไรประมาณนี้อดีตนายกที่อยู่ต่างประเทศนะครับท่านผู้ชมคนก็แห่ถามผมมาเนี่ยอดีตนายกที่โยงจากต่างประเทศเนี่ยมันนายกอบตอบจหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม ก็มีการจะโยงพยายามโยงยิ่งลักษณ์นะครับท่านผู้ชมแม่โอ้ยหัวก็ไม่มีผมจะขึ้นแล้วนะครับท่านผู้ชม ยัง ได้ขนาดนี้ก็ว่ากันไปนะครับท่านก็เป็นที่จับตามองอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้ครับท่านสถานการณ์ทางการเมืองเราไม่จำเป็นต้องเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับท่านผู้ชมไหมสิริกัญญาออกมาประมาณนี้หรือเปล่านะเนี่ยเพราะเราทำหน้าที่ตรวจสอบทุกวันไม่ต้องรอให้ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจถ้ามีเรื่องร้ายแรงที่ทำให้รัฐบาลเนี่ยภูมิใจไทยบริหารประเทศเนี่ยถ้าเกิดสมมติมีเรื่องร้ายแรงที่ให้รัฐบาลภูมิใจไทย บริหารประเทศไม่ได้แม้แต่วันเดียวจะไม่ลังเลใจอ๋อต้องมีเรื่องหนักหนาก่อนแต่ทุกวันนี้ยังไม่พบข้อมูลที่คิดว่าร้ายแรงสุดๆนะครับท่านผู้ชม เนี่ยเฮ้ยยังไม่เป็นถึงขั้นระยะ3แล้วเนี่ยมะเร็งยังไม่ลุกลามก็ไปกันก่อนนะครับท่านผู้ชมเนี่ยถ้าเกิดสมมติถึงกรุงเทพแล้วอนุทินยังเหยียบคันเร่งต่อเดี๋ยวเราก็จะต้องทำการโบกให้จอดนะครับท่านผู้ชมไปจอดอีกทีก็ว่าเลยสุราษฎร์ไปแล้วนะครับท่านผู้ชมหนักหนาสาหัสกันเลยทีเดียวครับท่านโดยตอนนี้เว้ยเฮ้ยได้มีคนออกมาถามหานะครับท่านผู้ชมวีระสมความคิดคิดถึงครับท่านคิดถึงใครจ๊ะคิดถึงม็อบนะครับท่านผู้ชมวีระสมความคิดหลังจากที่ไปจัดม็อบอยู่ริมชายแดนนะครับท่านผู้ชมก่อนหน้าวีระจะไป2วัน3วันก็มีม็อบในกรุงนะครับท่านผู้ชมจัดมาชั่วนาตาปีไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยนะครับท่านผู้ชมเลิกไปก่อนแล้วเว้ยเฮ้ยกูจัดไม่ไหวแล้วนะเนี่ยกูอยู่มา270กว่าวันเนี่ยทนทานจนศาลไล่ไปทีนึงนะครับท่านผู้ชมไม่ย่อท้อกลับมาใหม่ไล่ดำผุดดำเกิดนะครับท่านวีระเกิดคิดถึงขึ้นมาถามหาเนี่ยม็อบอนุสาวรีย์ชัยอยู่ไหนรัฐบาลอนุทินหนักกว่ารัฐบาลอิงใช่ป่าวะ วีระถามหาม็อบอนุสาวรีย์ชัยอยู่ไหนปิดเวทีทำไมเนี่ย <laughs> อยากไล่รัฐบาลอาการหนักตอนนั้นนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ล่ะเงียบๆก่อนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ต้องเงียบๆก่อนสิว่าเฮ้ยเนี่ยกูจะทำมาหาแดกอะไรนะครับท่านใช่หรือไม่อันนี้ไม่ได้หมายถึงวีระนะเนี่ยวีระเข้ามาถามหานะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่ติดตามอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเวทีอย่างยิ่งใหญ่นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ล่ะปิดไปแบบเงียบๆก่อนนะครับท่านเงียบๆเหมือนไปเจอชวนในหัวผมเปล่าวะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมมันน่าแปลกใจเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านสถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้นะเนี่ยหนักหนาใช่ว่ะลืมไปเลยอนุทินบอกให้ อะไรวะครั้งก่อนที่ไปสะดุดเสาไฟไม่ใช่สะดุดบันไดนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยชาวบ้านทั้งหลายแหล่เป็นอย่างไรบ้าง อดทนเข้าไว้อดทนนะมันเดือนตุลานะครับท่านเดี๋ยว ปลายฝนใช่ไหมวะก็จะดีขึ้นอะไรประมาณนี้ต้นเดือนหน้าวันนี้วันที่ต้นเดือนหน้าแล้วนะครับท่านผู้ชมวันที่10ดีขึ้นไหมวะไม่แน่ใจเหมือนกันว่ะไม่ค่อยจะดีขึ้นเลยนะครับท่านผู้ชมต้องพาพ่อไปนั่งเก้าอี้ก่อนหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆ add ไลน์ Nut View Shop สั่งซื้อสินค้าเข้ามาได้ครับท่านไม่มีการไปลงสสที่ไหนนะครับท่านผู้ชมจากไปอย่างเงียบๆไม่มี add ไลน์ Nut View Shop ลูกหยีฉาบลูกหยีกวนอันนี้คือลูกหยีฉาบนะครับท่านผู้ชมปลาเกล็ดขาวอบกรอบแอลมอนด์ ลูกพรุนหลากหลายนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่ได้กินมากกินหลากหลายครับท่าน500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีปลากระพงทุบนะครับท่านผู้ชม ปลาเห็ดโคนทุบครับท่าน170 กรัม150 บาทหมึกเบนโตะมีหลากหลายนะครับท่านผู้ชมจิ้มลิงก์ไลน์ที่ผมปักหมุดไว้บนสุดของคอมเมนต์ก็ได้ครับท่านหรือว่าสแกน QR code ตรงนี้ได้นะครับท่านผู้ชมตอนนี้เพิ่งมาเข้าใจว่ากูไม่จำเป็นต้องทำมือตรงนี้ก็ได้ป่าวะ มันก็จะเด้งมาที่ลิงก์ไลน์ <laughs> ขอบคุณอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านอ้าวอะไรดีบุ๋มก็ว่าดีนะครับท่านผู้ชมหมายบอกอีกทีอนุทินก็ยังไอ้นั้นอยู่นะครับท่านผู้ชมก็ว่ากันไปครับท่านอนุทินดีอ๋อนี่อะไรเนี่ย มีเราไม่มีเทาเขาลืมไปหรือเปล่าที่มีเทาในวันนี้เขาเป็นคน support อ๋อพีรพันธ์กล่าว โอ้ว่ะ ใช่ นึกถึงพีรพันธ์นึกถึงแรมโบ้เสกสกลนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะ ติดดอยอยู่นะครับท่านผู้ชมเหมือนกับไปซื้อทองที่ 67,000 แล้วก็ลงไปเหลือ 62,500 ตอนนี้เลยแรมโบ้อีสานลาออกจากบอร์ดกนออะไรของมันสักอย่างหนึ่ง แรมโบ้เตรียมเฮเรื่องอะไรวะเตรียมจะมาร่วมงานรัฐบาลอะไรสักอย่างหนึ่งหรือไม่นะครับท่านผู้ชมเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่จางหายอย่างเงียบๆเหมือนกันครับท่านขุดหลุมฝังนะครับท่านผู้ชมพังยับเยิน โบ้ก็ติดดอยว่ะหนักใจว่ะมันทำไงดีไม่รู้เหมือนกันแทบล่ำให้ยังไม่มีใครเชิญไปร่วมงานหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแรมโบ้สอต้องลาออกฟรีแล้วเนี่ยอนุทินก็เหมือนกับลืมไปหรืออนุทินไม่เคยรู้อะไรเลยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมอภิสิทธิ์ก็ออกมาเว้ยเฮ้ยสอนเชิงมวยนะเนี่ยแม่เป็นเหมือนกับครูสอนเชิงมวยนะครับท่านผู้ชมอย่างกับนายขนมต้มกันเลยทีเดียวครับท่านมาเข่าศอกทุกดอกตอกย้ำนะเนี่ยสอนเชิงอนุทินนะเนี่ยมวยการเป็นนายกอย่างนี้การตรวจสอบนะครับท่านผู้ชมตอนนี้กูไม่ได้เป็นนายกหรอกกูก็ต้องบอกอย่างนี้การตรวจสอบหรือเปล่าวะมันก็ต้องบอกแบบนี้อยู่แล้วว่าไปถามเนี่ย มันก็ต้องประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ก็เตรียมครับท่านเตรียมเปิดตัวผู้สมัครว่าที่สส คุณเองก็เป็นสสได้นะ มันประโยคกำลังขึ้นต้นกำลังจะฮึดสู้นะครับท่านผู้ชมดูแล้วก็หดหูยังไงไม่รู้อ่ะ สกลทีนำทัพคนรุ่นใหม่หลากหลายอาชีพเข้าพบอภิสิทธิ์เวชชาชีวะชวนเสนอตัวลงสมัครสสกรุงเทพตอบรับแคมเปญสสที่ดีคุณเองก็เป็นได้นะ เชื่อเป็นการเปิดกว้างอุดมการณ์อย่างแท้จริงค้นหาคนอุดมการณ์เดียวกันนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็ว่ากันไปนะครับท่านหลากหลายประเด็นครับท่านโดยตอนนี้นะเนี่ยจะอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือไม่อภิปรายก็สุดแท้แต่นะครับท่านผู้ชมก็มีเรื่องของชายแดนเล็กน้อยถึงปานกลางเล็กน้อยบอกว่าตัดเล็กน้อยถึงปานกลางออกบางทีอาจจะ หนักกว่านี้นะครับท่านผู้ชมอ้าวตัดเล็กน้อยถึงปานกลางออกเดี๋ยวนี้ต้องระวังไปหมดเลยว่ะเรียกไอ้นั้นเป็นแม่ค้าขายหมูเหรอ นันทนาบอกเนี่ย ฉันเป็นรองศาสตราจารย์เป็นด็อกเตอร์ด้วยหรือเปล่าวะเนี่ยแล้วก็แพ้เนี่ยเลือกกรรมาธิการอะไรสักอย่างหนึ่งประธานบอกว่าแพ้คนขายหมูโดนฟ้องเอาเลยเว้ยเฮ้ยศาลบอกไม่เป็นไรไม่ฟ้องไม่ดูหมิ่น ก็ลำบากเหมือนกันไว้ช่วงนี้สุดารัตน์มาแล้วซัดปฏิญญาสันติภาพไร้ผลจี้รัฐบาลเอาจริงหลังทหารไทยเหยียบไอ้นั้นอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ครับท่านก็ได้มีคนไปถามนะเนี่ย แม่ทัพกุ้ง อดีตแม่ทัพภาค2เป็นอย่างไรบ้างออกช่อง7น่าจะออกช่อง7นะครับท่านผู้ชมออกช่อง7แล้วก็มาออกเนชั่นแต่รอบนี้เริ่มเปลี่ยนไปแล้วเว้ยเฮ้ยรอบนั้นมีคนสั่งนะครับท่านผู้ชมคนสั่งคือคนนั้นคนสั่งคือคนนี้มาออกอีกทีไม่บอกแล้วว่ากูเก็บไว้เป็นความลับดีกว่านะครับท่านผู้ชมสำหรับแม่ทัพกุ้ง เอาใหม่เอาใหม่คำสั่งลับนะเนี่ยหยุดยิงเขมรครับท่านเอาใหม่เว้ยเฮ้ยแม่ทัพกุ้งขอแก้ไขนะเนี่ย คนที่ชอบแก้ไขไม่ใช่ เอาใหม่แม่ทัพกุ้งเนี่ยอดีตแม่ทัพภาค2หรือเปล่าขอพูดใหม่อีกทีไม่มีคำสั่งหยุดยิงตอนที่ตอนนี้เป็นประเด็นอยู่นะครับท่านผู้ชมแค่เป็นการหารือยันภูมิธรรมบิ๊กเล็กบิ๊กออฟผบ.ทบ.ไม่ใช่คนสั่งเผยที่พูดไปก่อนหน้านี้อาจเป็นความเข้าใจผิดนี่ทางการสื่อสารขอไม่พูดเรื่องอดีต ขอเก็บไว้เป็นความลับไว้ชั่วชีวิตนะครับท่านผู้ชม แม่ อันนี้ก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับว่าตีครับท่านปิงปองแล้วก็ติดชิ่งนะเนี่ยชิ่งเด้งไปไหนวะเด้ง พยายามจะโยงให้ได้คนนั้นนะครับท่านผู้ชม จะโยงเพื่อไทยเปล่าวะจะโยงทักษิณหรือเปล่าหรือไม่นะครับท่านผู้ชมหรือจะไปโยงคนนั้นคนนี้ มันมองได้หลายแง่มุมตอนนี้ออกมาแก้ไขนะครับท่านผู้ชมที่พูดไปก่อนหน้านี้ไม่ได้เลยว่าให้กูต้องปิดเป็นความลับภูมิธรรมก็มาไม่กี่นาทีก่อนหลังจากเนี่ยแม่ทัพเนี่ยอดีตหรือเปล่าวะ มาพูดเนี่ยยุ่งกันใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชม ภูมิธรรมโพสต์ยืนยันเนี่ยแต่ก่อนรักษาการนายกนะครับท่านภูมิธรรมมาแล้วโพสต์ยืนยันไม่มีคำสั่งหยุดยิงจากฝ่ายการเมืองเผยตอนนั้นกองทัพมีอำนาจเต็ม อัยการศึกเปล่าวะ ไม่รู้อ่ะแต่ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็มองกันได้หลายมุมกันเลยทีเดียวกองทัพภาคที่2แถลงการกรณีทหารเหยียบโอ้เหยียบกลับอีกแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมท่านทั้งหลายคงรับทราบโดยทั่วกันแล้วครับท่านอนุทินเป็นอย่างไรบ้างจ้าอนุทินออกมาแก้ไขใหม่ไว้เฮ้ยหลังจากที่ก่อนหน้านี้เราก็พลาดไป 2-3 จุดนะเนี่ยไทยล้ำเขมรเขมรล้ำไทยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเรียกฮุนเซนอย่าเรียกให้มันไอ้นั้นมากอะไรว่ากันไปอนุทินมาอีกแล้วครับท่านสั่งกลาโหมไว้เฮ้ยแล้วก็กระทรวงการต่างประเทศประท้วง IoT ให้ถึงที่สุด โอ้ย ทำไมมีแต่ข่าวแบบนี้วะ มาอีกแล้ว กลาโหมบิ๊กเล็กเดือดขออนุทินนายกเนี่ยระงับปฏิญญาไทยเขมรอนุทินเห็นชอบแล้วหลังทหารไทยเสียอวัยวะเพิ่มนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็หนักหนาสาหัสไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านสถานการณ์ทางการเมืองนะครับท่านผู้ชม มีตั้งแต่เรื่องตลาดนะครับท่านผู้ชมต้องเรียกไงวะผู้ประกอบการรายย่อยนะครับท่านผู้ชมขายสุกรแบบนี้เหรอวะเนี่ย ก็มีเรื่องปัญหาฟ้องร้องฟ้องราวกันนะครับท่านผู้ชมยันชวนหลีกภัยครับท่านแล้วใครไม่หลีกกูหรือเปล่าวะเนี่ยเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่นะครับท่านผู้ชมรอบต่อไปครับท่านจะต้องชนกับคนของทั้งอนุทินทั้งธรรมนัสนะครับท่านผู้ชมประชาธิปัตย์เดิมก็ไปกันเนี่ยบิ๊กต่อเฉลิมชัยศรีอ่อนครับท่านกูไม่อยู่แล้วเว้ยกูลาออกจากหัวหน้าดีกว่ามองไปไม่เห็นฝั่งนะครับท่านผู้ชมมันน่าจะพังผุดพังว่ายหรือเปล่านะเนี่ยออกแล้วเว้ยเฮ้ยไปอยู่กล้าทำนะครับท่านผู้ชมทำอะไรวะไม่รู้ธรรมนัสหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมขนไปอีก10กว่าคนเหลือชัยชนะเดชเดโชเนี่ยกับอดีตสสไม่กี่คนว่ะมันไม่กี่คนอยู่แล้วนี่ว่ะ อ๋อมันก็20กว่านะ จะได้ให้นายหัวฉันรับผิดชอบแบบเต็มที่ไปเลยนะเนี่ยเดี๋ยวมาอีกแล้วรอบที่แล้วถ้าเฉลิมชัยยังอยู่รอบหน้านี่สาเหตุเราแพ้เลือกตั้งเนี่ยเพราะว่าการเมือง ไม่ตอบสนองนโยบายอะไรอีกนะครับท่านผู้ชมรอบนี้ได้ดินกบหน้าเลยหรือไม่อย่างไรนะก็ว่ากันไปครับท่านเอ้าแล้วจะได้ ว่ะคุณหญิงสุดารัตน์ตอนนี้แกแยกตัวออกมาเป็นเอกภาพแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากก่อนหน้านี้ไม่ค่อยเอกภาพเท่าไหร่ไม่ไปยืน อะไรวะเนี่ย อยู่กับพรรคส้มอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมพรรคส้มเขาตอนนี้ทำงานดีใครทำงานดีวะอนุทินสุดารัตน์แกเลยแยกตัวออกมาเงียบๆหรือไม่อะไรประมาณนี้สิริกัญญาก็รับครับท่านยังไม่มีข้อมูลรัฐบาลที่ทำผิดร้ายแรงนะเนี่ยมีแต่เฮ้ยธรรมดาธรรมชาตินะเนี่ยจนต้องซักฟอกยังไม่ถึงขั้นนั้นเนี่ย ให้ อะไรวะแก้รัฐธรรมนูญเสร็จก่อนนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับเครื่องประหารยังไม่เสร็จนะเนี่ยอย่าเพิ่งจับไว้ให้หรือเปล่านะครับท่าน ก็ รัฐบาลก็พยายามแก้ไขปัญหาอยู่นะครับท่านผู้ชมพี่น้องชาวบ้านทั้งหลายกำลังประสบปัญหาอยู่ก็ รอไปก่อนเป็นยังไงต่อกำลังแก้ไขปัญหานะครับท่านผู้ชมยังไม่มีเรื่องร้ายแรงให้ต้องกล่าวขวัญกันมากครับท่านอนุทินสั่งชะลอมติครม.ยุคภูมิธรรม สองว่าที่อ๋อนี่ อดีตแม่ทัพภาค2แจงปมถูกสั่งให้หยุดยิงเป็นการตอบคำถามไม่อยากรื้อฟื้นอดีตพาดพิงใครเฮ้ยแม่ทัพภาค2เนี่ยท่านไม่อยากพูดไม่เป็นไรนะเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอ่ยชื่อใครบ้างวะเอ่ยชื่อหลายๆชื่อนะเนี่ยที่เราก็นึกอยู่แล้วนะเนี่ยว่าต้องตอบแบบนั้นเอ่ยมาแล้วเป็นอย่างไรต่อ ใช่ครับไม่ใช่อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมหลายภาคส่วนอันนี้ก็ออกมาใหม่ เก็บไว้จนวันตายดีกว่านะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะไปตรงไหนครับท่านส่วนเนี่ยออกมาแฉอดีตนายกยุ่งเกี่ยวกับตรงนั้นกับตรงนี้อดีตนายกหญิงแม่มือนายกอบตบจเปล่าวะ มันก็หนักหนานะครับท่านผู้ชมเปิดมาเจอข่าวนี้อะไรวะเพื่อไทยเคาะ3แคนดิเดตนายกสุริยะมาแน่สพัฒน์ทาบรัตพงศ์แล้วก็ลูกเจ๊แดงด้วย ทาบนะครับท่านผู้ชมสุริยะถ้าเกิดเป็นผมตัดออกก่อนถามทำไมจ๊ะอันนี้ถ้าเป็นผมนะครับท่านผู้ชมตัดออกไปเอาจตุรนต์ฉายแสงมาใส่นะครับท่านผู้ชมเพราะครั้งแรกที่เราเห็นความรู้สึกไม่โกหกเสมอนะครับท่านความรู้สึกแรกเป็นอย่างไรครั้งต่อไปก็เป็นเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมมันต้องเป็นแบบนั้นครับท่านอ๋อก็ณัฐพงษ์ด้วยณัฐพงษ์นี้ก็จะมาสู้กับณัฐพงษ์เท้งเป็นอย่างไรบ้างเท้งพรรคประชาชนจะมาสู้กับณัฐพงษ์เพื่อไทยหรือไม่ก็สุดแท้แต่นะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆ add ไลน์สินค้า Nut View Shop สั่งซื้อเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะต้องไปเราสมัครเป็นอะไรวะคุณเองก็เป็นสสได้นะอะไรสักอย่างของประชาธิปัตย์นะเนี่ยก็เรียนเชิญไปสมัครกันอย่างเร่งด่วนนะครับท่านผู้ชมหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านผู้ฟังที่เคารพขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม